สวัสดี ชาว hon ทุกคนไม่ไหวแล้ววะไอ้พวกที่มาท้าดวลกู hon เรื่อง hon นะแม่งกระแสมาท้ากู มึงคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งเหรอ มึงคิดมึงคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งเด็กสันกำแพง เอ็ม อาร์ พันเก้ามาท้าอย่างกูพันสองมึงคิดว่ามึงเจ๋งแล้วเหรอ กูต่อให้มึงก็ได้ กูให้มึงเล่นมังกี้จะเดดวูดจะคุยที่อะไรมึงก็จัดมาเถอะ กูขอแค่โมนาดสายอิน ตัวเดียว โอเคปะกูอ่ะ มือหนึ่งฝั่งดิมออน รู้จักกูปะจักกูปะมึงจำกูจำกูให้ดีๆนะ กูเล่นโมนาดกูต่อให้มึงเล่นทุกอย่างเลยไอ้สัสมึงยกมาทั้งห้องเลย จบปะโอเคนะ จบปะรักนะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย